สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC นะครับผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านครับก่อนจะไปตักปลามาอีกแล้วนี่ นะครับงวดที่แล้วนะครับซูมเข้ามาเห็นไหมนี่1 ธันวานะครับบอกว่าช่วงนี้ผมหมานนะครับ28นะครับอันนี้ไม่ถูกนะครับแต่ผมไปถูกใต้ดินนะครับ82นะงวดนี้นะครับงวดนี้ผมบอกไว้เลยว่ามีโอกาสที่จะมาเลขเดิมอีกนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งผมให้ไว้นะ15อะไรวะ
15กับ
165หรือว่า156ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าผมซื้อไปแล้วนะครับงวดนี้ผมให้ไว้2ตัวนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยพี่มีอะไรแล้วไม่บอกนะครับแล้วก็สถิติผมยังแม่นอยู่นะผมถูกทั้งไอ้5775แล้วก็
73
7337นะครับช่วงนี้ผมหมานนะครับผมไปตักปลากันดีกว่านะครับเลขนะครับเอาไว้ลุ้นกันนะถ้ามีวาสนาร่วมกันมีโชคร่วมกันค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไป เอามาต่อกันด้านล่างนะครับผมตำแหน่งเดิมนะครับตอนนี้ ด้านเราจะได้มุมนี้มุมเดียวนะมุมอื่นตักไม่ถนัดแล้วนะครับแล้วก็ ตำแหน่งเก่าตรงนี้มันลงลูกปลาอยู่ขอสักพักให้ลูกปลามันแข็งแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตักตำแหน่งที่เรามันหมาน อันนี้เรียกว่าตักซ้อมไปก่อน มีให้หรือเปล่าล่ะครับผม เอาลุ้นไปแล้วกันนะครับไม่รอแล้ว มีก็คือมีไม่มีก็ไม่เป็นไร อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่เลยโดดข้ามไปเล้ย
โอ อืม
สวยๆ แม่ตัวเมื่อกี้นี้โดดออกไปเลย ตัวเริ่มเลยอ้วน โย่ อ้วนอ้วนหมดเลยอ่ะ เฮ้ยอ้วนกว่าปลาชุดเนี้ย โอ้ยเริ่มเทิมเลยโอ้ยหนาปึ๊กเลย อ๋อเดี๋ยวลองใหม่นะครับไอตัวเมื่อกี้ปล่อยให้มันไปตามเพื่อนมันมาก่อนโอเค เอ้ามาต่อกันนะครับผม โอ้โหแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่านี่วันนี้ปลากินแรงนะเศษอาหารมันร่วงออกมาข้างนอกหมดนะทีนี้มันจะกินกระจายไปทั่วแล้ว มาเดี๋ยวก็ลองดูนะครับไอตัวเมื่อกี้ไปตามเพื่อนมาหรือเปล่า ถ้าตามเพื่อนมาก็ดีครับผม มีหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยสงสัยไม่ตามเพื่อนนะไปตามพ่อมาโอ้ย ตัวเริ่มเลย โอ้ยจัดไปตัวใหญ่ตัวยักษ์โอ้ นำไปฟ้องพ่อมันโอ้โหจัดไปครับผมวันนี้ขอแค่นี้พอ ฮะ ตัวนี้ทรงพอใช้ได้ไหม ไปอยู่กับทัพทิม โอเคขอแค่2 ทีพอนะครับผมรีบไปทำงานนะครับแล้วก็หวยอย่าไปเล่นกันมากนะครับเอาแค่พอหนุกหนาน